พี่อิงดูใจกันสั้นแต่ใช้ชีวิตคู่ยาวนะคะ
ใช่ค่ะ
สิบห้าปีทีเดียว
เขาว่าเขาทำให้เรารู้สึกว่าเราอุ่นใจ เวลามีเขาอยู่แล้วเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเราปลอดภัย เราอบอุ่น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้นอนหลับกันฉันสามีภรรยา แต่ว่าความผูกพันมันสูงกว่านั้น ไอ้นี่หรือเปล่าคะที่เขาเรียกว่าความรัก
อืม
ความรักที่แบบเป็นความรักที่จากเกิดจากการที่เรียกว่าไม่ได้ต้องการอะไร
อืม
ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน แล้วก็อยู่กันด้วยความเอื้ออาทร
แต่มันก็ควรเกิดขึ้นด้วยความต้องการของสองฝ่ายมั้งคะ คิดว่านะพี่อิ๋งอิ๋งเนาะ คือแน่นอนเราอาจจะรู้สึกว่าความรักของฉันคือเท่านี้ฉันโอเคแล้ว แต่พอเรามีอีกหนึ่งคนเข้ามาอย่างน้อยต้องแชร์ความต้องการซึ่งกันและกันเหมือนกัน ซึ่งเขาเองอาจจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเขาก็ยังอยากได้ภรรยาที่มีความสัมพันธ์ทางกายด้วย
ย้อนหลังกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้วที่บอกว่าได้ทราบว่าป่วยตอนนั้นเป็นเป็นยังไงอะคะพี่
คือกำลังจะเดินทางไปอิหร่านค่ะ ไปถ่ายทำ แล้วทีนี้ปวด ปวดท้องอย่างแรงเลย
อืม
เสร็จปั๊บก็เลยก็ไปหาคุณหมอผู้ชง คุณหมอผู้ชงจับผ่าเลยค่ะ
ฮะ
อืม
มะเร็งแตกค่ะ
โอ้แสดงว่าไม่มีอาการก่อนหน้านั้นเลย
ไม่มีไม่มีอาการเลย
ไม่มีอาการค่ะ
ตอนนั้นคือคือเป็นที่ไหนนะคะ
เป็นที่รังไข่ค่ะ
รังไข่
อ๋อ
แล้วคุณหมอบอกว่ายังไงคะ
ก็ต้องผ่าตัดเลยค่ะ ก็เข้าผ่าตัดด่วนเลย
ค่ะ
แล้วหลังจากผ่าตัดแล้ว
ก็ปกติ ก็เดินทางไปอิหร่านไปถ่ายทำงานเลยค่ะ
ค่ะ
สู้ชีวิตจริงๆ
ใช่ใช่ค่ะ อดีตสามียังมีการวนเวียนมาเพื่อจะดูแลบ้างไหมคะ คือ สิบห้าปีอะพี่อิ๋งอิ๋งแบบไม่สามารถจะหันชับแล้วแบบหลุดจากกันได้หรอกมั้ง ความเป็นห่วงเป็นใยในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง
เขาไม่กล้าเข้ามาหรอกค่ะ เพราะว่าพี่แรงกับเขามาก แล้วสื่อที่ออกไป มันก็ทำลายชีวิตเขาจนแบบย่อยยับไม่เหลือแล้ว
อืม
อืมซึ่งนั่นหมายความว่าเราไม่ได้มีการตกลงอะไรกันเลยไปถึงว่าพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บก็แปลว่าจากกัน
วันนั้นด้วยอารมณ์โมโหแรงโมโห คือไล่เขาออกจากบ้านเลย แล้วก็เผาของเขาทิ้งหมดเลย
แปลว่าจากกันอย่างโกรธกัน
อืม
อย่างไม่เข้าใจกันด้วย แล้วก็คนที่ใจร้ายที่สุดก็คือผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราแบบ เรามีวันนับถอยหลังแล้ว เขายังทำอย่างนี้กับชีวิตเราได้
อืม
ผู้หญิงคนนี้ใจร้ายมาก
วันนี้การมานั่งคุยในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่พี่อิ๋งอิ๋งตั้งใจจะให้เป็นวิทยาทานกับคนอื่นๆค่ะ
อยาก ใช่ คืออยากจะบอกบอกว่า ถ้าแต่งงานแล้วเนี่ย ก็ต้องทำหน้าที่เมียให้สมบูรณ์แบบ อย่าคิดว่าแค่น้ำแก้วเดียวหรือคำพูดที่แบบว่าให้กำลังใจเนี่ย เป็นสิ่งที่เพิกเฉย เพราะนั่นคือกำลังใจที่ทำให้ชีวิตครอบครัวอยู่ต่อได้
อืม เวลาที่คุณหมอบอกว่าเรามีเวลาเหลืออยู่ไม่นานนัก ในตอนนั้นเรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่คุณหมอพูด
คือพูดง่ายๆว่าอยากมีความสุขที่เหลืออยู่ กับคนที่เรารักให้ได้นานที่สุด เพราะไม่รู้ว่าเราจะไปวันไหน
เราพูดแบบนี้กับเขาไหมคะ
ไม่เคย ไม่เคย
อือหือ